ว่า ปลาแรดมีแต่ตัวใหญ่ๆเลยเต่าก็มาฮะดูปลาตะเพียนฮะ นี่เยอะจริงๆฮะ ตะเพียนมีแต่ตัวใหญ่ๆเลยเนี่ย ปลาแรดเนี่ยน่าจะ
นี่มันคิดแล้ว
หลายโลนะโน่นๆฮะหัวใหญ่ๆ
ค่ะมันคิดกันนะคะ มันคิดกันนะคะ
ตัวสองโลขึ้นฮะนะ นะฮะตัวใหญ่หัวใหญ่มากๆเลย
อยากกินนึ่งปลา
อืม
โอ้
นู่นฮะ
โหตัวใหญ่มากอ่ะ
ปลาแรดนะตัวกำลัง
ข้าวไปตรงนู้น อืมเยอะเลย
นี่แหละตรง สะพานของเรานี่ก็จะ เป็นที่ถือว่าพักผ่อนหย่อนใจฮะเด็กๆมาเลี้ยงปลาเนี่ยมีความสุขฮะ ได้เห็นปลาด้วย ได้เรียนรู้นะได้รู้จักปลานะ มีปลาตะเพียนปลาแรดปลานิลนะ นู่นฮะนู่น
มันกินไม่ทัน
นู่นนู่นโอ้โหนู่นปลาตะเพียนตัวใหญ่ๆทั้งนั้น